สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EduYoung Thailand Channel และวันนี้พี่แซมมี่อยู่กับ
นิโคค่ะ เจ้าหน้าที่ EduYoung ประจำสาขาซิดนีย์ค่ะ
วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่สถาบัน เอ บีเอ็ม Further Education ค่ะ
เอ บีเอ็ม Further Education ค่ะ
สำหรับสถาบัน เอ บี เอ็ม เขามีคอร์สอะไรเด่นๆนำเสนอบ้างคะคุณเพ
อ่า คอร์สหลักๆเลยของที่นี่ที่แนะนำมากๆก็จะเป็นคอร์ส Kitchen Management หรือว่าคอร์สเน้นเรียนทำอาหารนะคะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งจะเป็นคอร์ส Hospitality Management ซึ่งเรียนในการรู้ว่าเปิดร้านยังไง จัดการ Finance หรือว่าบริหารร้านยังไง ใช่ อันเนี้ยเหมาะกับน้องๆคนไทยที่อยากจะเปิดร้านอาหาร หรือว่าอยากจะเปิดคาเฟ่เป็นของตัวเองแนะนำมากๆเลยสำหรับคอร์สนี้ค่ะ
ซึ่งก็เป็นคอร์สที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเราคนไทยเนาะเรื่องกินเรื่องใหญ่
อือหือ
แล้วก็ industry ก็คืออุตสาหกรรมอาหารที่ประเทศไทยอะค่ะ ค่อนข้างบูมมาก เพราะฉะนั้นน้องๆ เด็กๆ วัยรุ่นรุ่นใหม่ก็สนใจที่อยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองนะ
อ่าถูก ถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจ พี่แนะนำเป็นลงแพ็กเกจไปก็คือเป็นตัว Kitchen Management แล้วก็เรียน Hospitality Management ไปด้วยเลยเป็นแพ็กเกจซึ่งมันจะช่วยให้น้องๆเนี่ยเรียนตั้งแต่ทำอาหารแล้วก็รวมถึงเรียนในการจัดการบริหารร้านด้วย
ซึ่งการจัดการบริหารก็รวมไปจนถึงการจัดการคน การ train staff หรือว่าการจัดการต้นทุน cost ของอาหารแต่ละจานด้วยใช่ไหม่
อ่าใช ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนของคอร์สทำอาหารของที่นี่บ้างดีกว่า น้องๆมี feedback อะไรบ้างกับการเรียนการสอนที่นี่คะ
อ่าส่วนมากที่ส่งเด็กๆไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบรับดีมากๆเพราะว่าโรงเรียน เอ บี เอ็ม เนี่ยเขา flexible มากเขาให้ความช่วยเหลืออย่างดีแล้วก็ staff ของเขาเนี่ย friendly ตอบเร็วช่วยเหลือเด็กเร็ว
ในคอร์ส Kitchen Management นะคะ น้องๆจะต้องไปฝึกงานจริงเพื่อให้จบหลักสูตรด้วย ใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อกี้ได้ยินเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะเขาบอกว่าไปฝึกงานเนี่ยได้รับเงินด้วยได้ประสบการณ์แถมยังได้รับค่าแรงอีก
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบัน เอ บี เอ็ม นะคะ ที่ให้เราได้มาถ่ายทำรายการในวันนี้ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจเรียนต่อต่อวีซ่าในออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นที่ซิดนีย์หรือบริสเบนนะคะ contact มาได้ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
And I would like to welcome you at A B M. Hello to Thailand.
Uh, we are waiting here to welcome all of you. สวัสดีครับ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.